ย่างขึ้นซอยนี้นะคะ ไปพับ วันนี้สภาพ ยังไหวไหม ไหวค่ะ ใจเรายังสู้นะคะ สู้ตาย สู้ตายไว้หลายสู้สู้ ใส่โกโปรกงเต้นแน่ก็บ่เป็นอย่างดอกเดียวไปปรับค่าเอาเนาะค่ะเพราะว่าบ่ได้เอา ไม่ได้เอาขากล้องมา ดีนะเอาโกโปรมากันตาย ไม่งั้นซวยเลย เฮ้ยมันเหมือนกระติบข้าวทวะ นั่นค่ะเทค ไต่สะพานนะคะ เทคที่ไปเมื่อคืนนี้นะคะ นี่คือย่านใจกลางเมืองนะคะ เราช้อปปิ้งก่อนไหมแล้วก็เอาของไปเก็บที่สถานีรถไฟแล้วสถานีรถบัสแล้วเราก็นั่งกินอะไรที่นู่นเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวกินแล้วมันจะขี้เกียจ
เราจะไม่นั่งรอรถทั้งวันเลยเหรอ
ไม่เราเอาของไปเก็บแล้วเราก็เดินกลับมาใหม่ไง คือเราช้อปปิ้งก่อนไง แล้วเราก็ค่อยมาดูของเก็บตก
เหรอ
คือช็อปไปก่อนรอบนึงแล้วเอาของไปเก็บ แล้วก็เดินเล่นอีกรอบนึง
สตรอเบอรี่
เนี่ยข้ามมา
ค่ะ
ข้ามนี่ไงแล้วก็เดินห้างนี่ไงข้างในฮะ อะไรวะแกลืมซอยเหรอวะ
แน่นอนความจำไม่
เออค่ะ
เออแหละ
นี่โรงหนังนะคะ ด้านหน้าเป็นโรงหนัง ตรงนี้เป็นตลาดนัดน้อยๆนะคะ ขายดอกไม้เดินดูก่อนไหม ชะเลาะชะเลาะชะและ กระเป๋ากูสงสารกระเป๋ามึงมากเลย ล้อหักแน่ๆ สตรอเบอรี่อุ้ย10 โคนเองว่ะ
ถึงเนาะ
ซื้อไหม ซื้อไหม เป็นภาระในการหิ้วนะ
เดี๋ยวค่อยซื้อเสื้อผ้าเสร็จก่อนแล้วรอบหลังเอากระเป๋าไป
เดี๋ยว เราเดินกลับขึ้นมาใหม่ก็ได้เนาะเพราะมันไม่ไกล เดี๋ยวค่อยมาซื้อใหม่เพราะว่า
10 บาทกระปุกเล็ก แต่หน่อไม้ฝรั่งสวยมากเลยอะดูดิ ไปผัดกุ้ง
โอ้ย บูแบร์มันเอามาจากตรงไหนวะ
มาจากไหนวะ
เออ
เฮ้ยมันเอาเห็ดสดมาจากไหน
เอ้ยกระเป๋าเฮ้ยกระเป๋า เอากระเป๋าอีกใบไหมบี หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้นี่เหมือนหน่อไม้เอาไปแกงได้ไหมวะ
ไหน
เนี่ย
ตัด
หน่อไม้นะเนี่ยเอาไปแกงเหมือนแกงลาวได้ไหม
เหน
เรียกกูซื้อจัง
ซื้ออะโวคาโดไปถ้าถูกชอบกิน อุ้ยดอกไม้สวยสวย
ไม่มีผู้ชายซื้อให้ <laughs> อยากได้ไม่มีผู้ชายซื้อให้นะคะ ไม่มีอะโวคาโดนี่ไงอะโวคาโด3 ลูก 10
แต่ก็ถึงแต่เหี่ยวไม่เอา สวย แต่ยังไม่ซื้อตอน
คือบอกท่านใครล่ะ ไงเขียวๆ
บักพุทรา
<coughs> ใช่ไหม บอกท่านแขกบ่ มันเอาเห็ดมาแต่ใส่ละคะพี่น้อง มันมีความสามารถแต่นี่คือโรงหนังนะคะโรงหนัง <coughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
หนังอะไรวะ
จะดูเหรอ
บอ มีผู้บ่าวพาดูที่ดูนำดอก
ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อเสื้อผ้ากันข้างในนะคะนู่นนะ ข้างในคงจะไม่ได้ถ่ายนะคะบลู
เดี๋ยวจะหาลองมุด
ไม่ อยากจะถ่ายด้วยแล้วเพราะ
ตัว มาสต็อกโฮล์มบ่อยหัวก็จี
เดี๋ยวจะถ่ายสถานที่นี่ร้านขายขนมนะคะขายกูดิต ต่างๆนะคะ ทางนี้ก็สแกนดิกเหมือนกันโรงแรมที่เราหาไอ้นั่นมันถึงถามว่าสแกนดิกถนนไหนแม่มันมีตั้งหลายสแกนดิกไง
ผมก็ไม่ได้หวีนะ
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่จับเราหรอกเรามาย่านสรรพสินค้าแล้ว
สองตัวใส่แว่น
ข้างหลังเหรอ
มาเที่ยวแล้วนะ สงสัยขึ้นมา
เออ อย่าไปสงสัยเขาเลย
สงสัยทุกตัว
โฮเอ็มเราเข้าตรงไหนก่อนเข้าตรงนี้ก่อนนะไอ้ตรงที่ว่ามึงจะซื้อเสื้อให้เขาอะ
ซาร่าเหรอ
เออ ตรงไหนวะ
ใช่ตรงนี้ฝั่งนู้นไม่ใช่ ที่เราเดิน
เออเดินย้อนลง
แล้วเดินมาทำไม
เอาวันนี้ไง ทุ่มเบแบนอะไรก็เยอะแยะ เข้าไปก่อนไหมเราจะต้องรีบไปร้านนั้นเลยทำไมล่ะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บ